สวัสดีครับผมกองบ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่นนะครับที่โดนนะครับกลุ่ม V2K นะครับ กลุ่มคอน ยายทองยายทองหมอชัยฟาร์มนะครับ ยายลำไยหมอชัยนะครับ บักเบ้ ค้ายา นะครับแม้แต่ลูกสาวเนี่ย ยังอยู่ในกลุ่มเลย ยังมีหนาว่าลูกสาวเขามีอนาคตเอาเฮียเอ้ยอนาคตกบฏ นะครับก็ขอวอนนะครับ เขาอ้างว่า ผู้กงผู้การทางในผู้กงผู้กองบ้านหนองแวง ผู้ใดวะนะครับ พลตำรวจโทยรรยง เวชโอสถ ผู้บังคับ บัญชาภาค 4นะครับ ยาบ้ายาเสพติดนะครับ บักเบ้ซื้อเบ้นะครับ ซื้อเบ้บ้านหนองแวงนะครับ อยู่สำนักสงฆ์ พระโบพระกระเทยนะครับเสื่อมศาสนาครับมู่นี่ นะครับ ก็ไป พันตำรวจเอกพรศักดิ์ งามดีนะครับผู้กำกับการสภ.น้ำพองนะครับ มัน หลายหมู่บ้านแล้วครับ ฟาร์มหมอชัยบ่ครับอยู่บ้านคำมืดบ่ครับ อยู่บ้านคำมืดบ่ครับ ซุ่มหมู่นี่ นะครับ ยายดวง วงศาอีกิกค้ายานะครับ อีกิก นะครับอีกิกลูกยายดวงเนี่ย ค้ายาเสพติดเนี่ย เนาะครับ ขนาดผู้นำหมู่บ้านยัง อยู่หันเลยนะครับ ลูกชายซื้อแมว นะครับเปิดร้านเหล้าอยู่ขอนแก่นนะครับ ก็ขอวอนแหละ พลตำรวจตรีนพเก้า โสมนัสนะครับผู้บังคับการจังหวัดขอนแก่นนะครับ ขอตรวจสอบนะครับ ว่าร้านมันเฮ็ดหยังกัน มันขายชีวิตไทบ้านบ่ครับ อ้าปากเนี่ยนะครับ ได้ยินเสียงเห่าบ่ครับมัน ได้ยินบ่ครับบักโต้งบ่ครับอีผ้าอยู่กกโพบ้านหนองแวงนะครับ ลูกย่อเติม นะครับ มันเป็นกลุ่มเครือญาติตัวเดียวกันนะครับ พวกนี้เป็นเครือญาติกลุ่มเดียวกัน นะครับผมก็อยากถามกับวินโยวงศาอยู่ ว่าผมไปทำอิหยังให้คุณบ่ครับ เป็นหยังคือจังอีดวงนี่มันคือจังยากนำ อีเหี้ยเนี่ย อีดวงอีกิ๊กเนี่ย ผมไปทำหยังให้เขา นะครับ มันคือจะมาเฮ็ดพ่อเฮ็ดแม่ชิบหายวายวอดป่านนี้เพื่อหยังผลประโยชน์ด้วยครับ บักท็อปธีรพงศ์ นะครับท็อปธีรพงศ์ ศรีเสียงสานะครับ ศรีเสียงสานะครับลูกของอีเตียชนทิชาศรีเชียงสา นะครับซึ่งเป็นน้อง ของ ผู้กองไพ่นะครับสภ.น้ำพอง เว้าไปมันก็เว้าไปปากนั่นปากนี่อีนั่นอีนี่ บทละครสองหน้ายายเดียน เปล่างา นะครับ มาเอาหลักฐานจับกันเอา กันจริงๆ นะครับ ปัญหาพ่อปัญหาแม่มัน เขาซอยเหลียตลอดนาอายอีปึกเนี่ยนะครับมันบักขมากเป้างาเนี่ย ตายไปแล้วอ่ะ หมาตัวเสียอภัยอโหสิให้ครับ บ่มีทางนะครับ เฮ็ดพ่อเฮ็ดแม่ผมจนป่านนี้แล้วขอวอนนะครับ พลตำรวจโทยรรยงนะครับเวชโอสถผู้บังคับการนี่นะครับ ผู้บังคับบัญชา นะครับตรวจสอบเนี่ยครับหลายๆ หมู่บ้านมันโดนพวกนี้มันทำลายกัน นะครับ เงี้ยอีกิกนะครับอีกิก ยายดวงวงศานะครับ เน้นนะครับวงศา อีกิก ยายดวงวงศาลูกเจ้ายังขายยาอยู่ อย่าไปปั่นป่วนไทบ้านคักหลาย นะครับตัวหน้าผมนี่คือ บ่มีหยังดอกลาบ่มีหยังดอกลาอีปึกนะครับ อีดวงวงศา นะครับฝากแชร์นะครับกลุ่มกบฏ V2K บ้านหนองแวงตำบลบัวเงินอำเภอน้ำพองจังหวัดขอนแก่น เป็นภัยนะครับเป็นภัยต่อประเทศชาตินะครับ หลายชีวิตหลายครอบครัวแล้วครับฝากแชร์นำแหน่